เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องเศรษฐกิจคุณณัฐยาไปที่ดูบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกันหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีการนัด
ค่ะ
จัดกิจกรรมชุมนุมกันนะครับที่ลานพญานาคมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอันนี้ก็เป็นวันเดียวกับที่เมื่อสองปีที่แล้วที่เขาจุดพลุเปิดประเด็นเรื่องของการชุมนุมและมีการ
อืม
พูดเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้ออะไรนั่นนะนะแล้วก็นำมาสู่กระบวนการการเคลื่อนไหว ต่อเนื่องยาวนานมานะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ มีการจัดเวทีกันนะตอนแรกเห็นก็บอกมีขบวนคาร์ม็อบด้วยนะคนก็กลัวรถจะติดกันปรากฏว่ารถไม่ติดฮะ
อืม ค่ะ
รถไม่ติด
ทำไมอ่ะ ทำไมตำรวจจัดการจราจรได้ดีเหรอคะ
เปล่า
ฮะ
รถไม่กี่คัน
อ๋อ คนน้อยอืม
คนน้อยคนน้อยรถไม่กี่คันนะฮะแล้วก็นั่นแหละก็ข้อเรียกร้องของเขาก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้ประเด็นประเด็นที่เขามีการเรียกร้องกันเนี่ยมีการขึ้นปราศัยเนี่ยนะเอาจริงๆมันก็ไม่มีประเด็นอะไรใหม่หรอก
ค่ะ
นะพูดเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็สลับขึ้นมาพูดแล้วก็ปล่อยเพื่อนเราอะไรต่างๆมีคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์เป็นผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ ขึ้นไปปราศัยด้วย
ค่ะ
นะเรื่องยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องการครบแปดปีและเรื่องของการเลือกตั้งนะและบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าในปีหกหกจะต้องแลนสไลด์ไล่ประยุทธ์